สวัสดีค่ะ วันนี้ ยายแมวมาเล่าประวัติขายายแมวนะคะ ก่อนที่ยายแมวอีตัดต้มพะโล้จ้ะ ยายแมวเริ่มเจ็บเมื่อตอนอายุ 12 ปีนะคะ เจ็บที่คอตาตุ่มมัน ยาหม่องสองลับยายก็ช่วยว่าแบบแก๊ส มันเจ็บแบบแก๊ส บีบ บีบยาหม่องสองลับเม็ด พอรุ่งเช้าขายายแมวเป็นแบบนี้ มันขาจาง เป็นรอยบีบ รอยบีบ รอยบีบ ช้ำ แต่ 12 ปีที่แล้ว 12 ปีที่แล้ว พ.ศ. 2522 พ.ศ. 2522 นะคะ ยายแมวเริ่มเจ็บขา ก็เจ็บจนทนไม่ติด ไปหาหมอ ไปถึงหมอก็เจาะว่าออกหนองมันเป็นเขียวเหมือนหนองหัวกุ้งเหมือนนั้นแหละ แต่ว่างยายแมวอีหาย 4 ปีนะคะ รักษาตรงไหนดีก็พาไป ปอก็เที่ยวหายาต้มยาอะไร หายก็ไม่หาย ผลสุดท้ายโรคอันมันแทงออกมาจากที่หน้าแข้งยายแมวอัน ออกมาชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ เป็นเนื้อเป็นแผล แต่นู้นมันไม่มีเบี้ยซื้อโทรศัพท์ที ลำบาก ช่วงนู้นยังลำบากอยู่เลย เพื่อนก็ยังนะ แต่เรามาใหม่ที เราไม่เบี้ยซื้อที ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอวิดีไรไว้ วิดีโอก็ยายแมวเพิ่งมาได้ทำนี่ โทรศัพท์ก็เพิ่งได้ซื้อ ซื้อแต่แรก ของโนเกีย เครื่องพันเหลือบาท ก็อยู่ 4 ปี แผลที่เน่าๆ เปื่อยๆ โรคเจิมพรุนๆ แทงเนื้อขึ้นมาเลยนี่ เห็นเลยเนื้อเป็นโรคแทงเนื้อขึ้นมา ก็ตอนนั้นยายแมวอยู่โรงพยาบาลนะคะ ไปตาคนแก่ก็อายุ 64 ปี ก็บอกว่า ก็ไม่ได้แหลงกับตัวยายแมวเองนะคะ ก็เล่าก็บอกแม่ ก็ว่าไปแกงแมวให้กินนะ แม่ก็รอบบานบอกมาออก ปอผัดเผ็ดไปให้จันหนึ่ง แต่ตอนนั้นยายแมวยังไม่ได้รู้ทีนะคะว่าเป็นเนื้อแมว แม่จ้าง 100 ก็ยายแมวกินนะ กินหรอย ก็กินพอวันที่สองแล้ว แม่มาเอาแล้ว พ่อผัดเผ็ดให้แล้ว ก็แม่จ้างแล้ว 100 แล้ว กินแล้ว ก็แผลที่เน่าๆ เปื่อยๆ อัน หายก็ตั้งจนบัดนี้ แต่ก็จ้าเดี๋ยวว่าดูกใหญ่ ดูกหน้าแข้งยายแมวอะมันไม่มี มันมีหัวข้อต่อนี่มันห่างกันอยู่แบบนี้ ระหว่างหัวข้อ หัวข้อ ข้อตาตุ่ม เนี่ยคนชายนั่นนะ คนแก่แกว่าถ้าไม่หายอันแกท้าเลยว่าให้ไปเยี่ยวใส่หัวแก ก็ตัวเดียวยายแมวกิน หาย ก็ตั้งจนว่านะเดินทำงานทำการ ดำนามั่งไงมั่ง ขายของ ก็นั่นมาปี 64 เต็มที่เลย เจ็บ พอเดินยายแมวเจ็บหัวโผกมั่ง ดูกสันหลังไหมมั่ง ถึงขาข้างนี้มันก็โก่งตามขายายแมว เพราะมันไม่มีดูกหน้าแข้งอันใหญ่อะ มันมีแต่เกียบเหล็กสองอัน มันเดินเดินจนมันอยู่แบบนี้นะ ลักษณะดูกมันชนนั่น ถึงมันทำให้ขายายแมวย่นเหลือ 12 นิ้ว อันนั้นก็ยายแมวเลยตัดสินใจ เนื้อถ้าไม่มีหนังมัน คือหมายถึงว่ารู้เลยแหละ นี่มันอยู่ได้กับหนัง อันนั้นก็ยายแมวเลยตัดสินใจผ่า นี่หัวเข่าที่ยายแมวเจ็บนะคะ ยายแมวผ่ารอยน็อต ใส่น็อต แรกวันที่ 26 มีนา 26 เมษา 26 มีนา 64 นี่ครั้งแรกนะคะ พอถ้าเอาตัดขาออกก็ต้อง หมอว่าต้องแนะนำให้ทำขาข้างนี้ก่อน เพราะขาข้างนี้มันโก่ง โยมันวงพระจันทร์นั่นไง แล้วยายแมวเดิน ถึงมันทำให้เจ็บดูกสันหลังกับหัวโผก ถึงพอผ่ารอยน็อตตรงหัวข้อต่อเสร็จ เอาหมอว่าดูกเอ็นมันเส้นเล็ก เอ็นเส้นเล็กนะคะ ผ่าต่อเอ็นแล้วนี่ เอาเอ็นตรงนี้มาต่อ นี่รอยหมอเอ็นนะคะ เอ็นมาต่อตรงนี้ เพราะว่าหมอว่าเอ็นมันเส้นบางเกิน มันไม่เหมือนเอ็นคนชาย มันเส้นใหญ่ นี่ผ่าต่อเอ็นนะคะ ไอ้นี่ มีนา ไอ้นี่ผ่าพฤษภา ผ่าพฤษภานะ แต่ยายแมวจำไม่ได้เลยว่าวันที่เท่าใดเลย นี่ผ่าต่อเอ็นนะคะ ต่อเอ็น นี่เอาเอ็นตรงนี้มาต่อนี่ เพราะมันโก่งมาก ปี 64 ปี ถึงที่ยายแมวได้ตัดขานี่ ขานี่ยายแมวตัดวันที่ 26 กรกฎา แรกหนูไว้ไปทำหมอ ถึงกันหมอที่บ้านเราทำได้ ก็เลยตัดสินใจทำนี้ เพราะว่าคนกว่าคนไรมันลำบาก ก็ทำนี้ แรกวันที่ 26 กรกฎาเนี่ย เดือนหน้าก็ได้เสร็จ 3 ปีแล้ว แต่ว่านี่ตัดสินใจเอาออก แม่เอ้ย แม่ทำใจลำบาก แต่พอว่าตัดแล้วแผลหาย มาใส่ขาปลอมแล้วก็ลำบาก แต่แมวไม่ใช่ใส่ แต่ว่ามัน โอ้ นานาปาปาหวายใส่แต่ต้นเนาะ มันไม่คล่อง แต่ถ้าไม่ตัดไม่เอาออกกาป่านนี้ก็ยายแมวนอนตีแล้ว แล้วพอมันเจ็บหัวโผกมั่ง ดูกสันหลังมั่ง ตัดขานี่เจ็บ เจ็บสุดๆ เจ็บมากเลย นี่เดือนหน้านี่ก็ 3 ปีแล้วตัด แต่ว่าอีเดือนได้ก็ปีเหลือนะยายแมว เพราะว่าขาข้างนี้มันบากร้ายอยู่แล้วกัน ไปไหนก็ใช้ไม้เท้า แล้วถ้าไม่แขบก็ใส่ขาไป เจ็บมาก ตัดดูก ตอนไหนๆ ตัดสินใจต้มพะโล้จ้ะ เพราะมันไม่ดีกับเรา เรารักมันแต่มันไม่รักยายแมว เลยปิดตาต้มพะโล้จะเลย แล้วขาดีๆ มันเปื้อนไม่ใช่กลัวข้างนี้ แต่นี่เรามันบากร้าย ขามันบากร้ายอยู่ ต้มพะโล้จ้ะ ก็หลายวันกันแหละ ต้มไปแล้วตัด วางนี้ตัดสินใจได้ว่าเอาออก ทางเลือกสุดท้ายคือเอาออกต้มพะโล้ เล่าสู่กันฟัง แต่ขาที่เปื่อยๆ เน่าๆ เหม็นๆ นั้น กินแมวตัวเดียวนะคะ หายแผลยายแมว